สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดปลาทูเค็มสู่เบิ่งนะจ้าเพื่อนๆ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า อันนี้ก็คือปลาทูสดนะจ้า แม่พลอยซื้อมา 1 กิโลค่ะ เราก็มาเอาขี้ออกก่อนนะคะ ใช้กรรไกรน้อยตัด ตัดเงือกของเขาตรงกลางนะจ้า เพื่อจกขี้ออกนะจ้า นี่ละจ้า จกออกแบบง่ายๆเด้อจ้าเพื่อนๆ หรือว่าเราจะเฮ็ดปลาทูนึ่งนะจ้า กะแบบนี้คือกันนะจ้า วิธีเอาขี้ออกนะจ้า ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่ล่ะจ้า พอเสร็จแล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำเกลือของเราเลยค่ะ แม่พลอยใส่เกลือเม็ดใหญ่นะจ้า ครึ่งทัพพีนะจ้า ใส่น้ำเปล่าประมาณ 600 ml นี่ล่ะจ้า ตามด้วยผงนัวของเรานะจ้า อันนี้ตามชอบนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนบ่ชอบก็บ่ใส่นะจ้า เสร็จแล้วก็คนเกลือกับผงชูรสของเราให้ละลายก่อนจ้า ปลาทูนี่แม่พลอยไปล้างทำความสะอาดก่อนนะจ้า ล้างเสร็จแล้วก็มาแช่น้ำเกลือของเราเลยจ้า ปลาทูทั้งหมดเก้าโตนะจ้า แล้วแม่พลอยจะแช่แบบนี้นะจ้า แล้วแม่พลอยจะหาแนวมาปิด แม่พลอยจะเข้าตู้เย็นไว้นะจ้า เนื่องจากว่าเฮ็ดยามกลางคืนนะจ้า เดี๋ยวตื่นเช้ามาแม่พลอยค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะจ้า ถ้าเอาไว้ข้างนอกบางเทื่อก็ย้านเขาเค็มโพดนะจ้า แม่พลอยเลยแช่ตู้เย็นไว้เลยจ้า พอผ่านไปหนึ่งคืนจ้า หน้าตาจะประมาณนี้ละจ้า แล้วเราเอาขึ้นจากน้ำเกลือเลยจ้า สูตรนี้แม่พลอยจะบ่ไปตากลมตากหยังเลยจ้า แม่พลอยจะมาแพ็คใส่ถุงไว้เลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะเฮ็ดขายก็ใช้วิธีนี้จ้า ง่ายสุดจ้า บ่ต้องไปผึ่งลมเนาะจ้า แม่พลอยซื้อเข้ามาแบบนี้จะโตละ 20 บาทนะจ้าเพื่อนๆ มันจะแพ็คเป็นแพ็คแบบนี้นะจ้า แต่แม่พลอยเฮ็ดกินนะจ้า เฮ็ดแพ็คละสองโตเลยจ้า ถุงละสองโตนะจ้า ส่ำนี้เราก็ได้ปลาทูเค็มฝีมือของตัวเองมาแล้วจ้า ง่ายๆจ้า เอาไปทอดจ้า ทอดเสร็จแล้วก็ซอยหอม พริกสด มะนาวลงไปนะจ้า ข้าวสวยฮ้อนๆ แซ่บเด้อจ้า ก่อนทอดก็ชุบแป้งจักหน่อยเด้อจ้า